สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจ Facebook นะครับผมอู่ช่างเทคแทรคเตอร์แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม วันนี้ก็งานไล่เบานะครับผมสเต็ปจ๊วดอู่ช่างเทคนะครับผมรุ่น DC หนึ่งศูนย์แปด X นะครับ อ่าเป็นรถของพี่ตุ้มนะครับผมอยู่ที่แก้งคอชัยภูมินะครับผม บรรยากาศติดเขานะครับด้านนู้นนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เก็บมาแล้วหนึ่งฤดูกาลนะครับผม ก็ลูกค้าอยากให้มาทำชุดไล่เบาให้บอกว่ามันอั้นนะครับผม ก็ทางเราเข้ามาจัดการให้นะครับ ด้านนี้ช่างปิ๊กกำลังจะเลาะนะครับ อันนี้ก็จัดฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ กัดกัดมวยครับคนตัวเชียร์เรื่องตัวเชียร์เลย ตัวเชียร์ คันนี้ก็ชั่วโมงทำงานอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับผม รถหนึ่งฤดูกาลครับ ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ฝาตู้ อันนี้ก็โซ่ลำเลียงก็ตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับยกคอเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ทรงแบบลอยพ้นพื้นหน่อย แต่ไม่ตึงมากนะครับ ตาบ้านดุงครับคันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ว่าเราจะไปอยู่กันที่จังหวัดไหนนะครับผม คันนี้ก็ตำบล นาหนองทุ่มนะครับอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะครับผมสำหรับคันนี้ นะครับเจ้าของรถพี่ตุ้มมาแล้วครับ ก็คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม ว่าเราจะเข้าไปอยู่ที่จังหวัดไหนทำคันไหนอาการอะไรบ้างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม คิดว่าจะทำชุดไล่เบานะครับผม ก็อยากให้ตัดสินใจทำเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ งานไม่เร่งเท่าไหร่นะครับผมทำไปเรื่อยๆครับ ฝากเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้านะครับผม อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ